สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรกกตูม ได้เชิญตัว นางสาวสมพรหลาโพ หรือแต๋นภรรยาของนายชัยพล เข้ารับทราบข้อกล่าวหา หลังจากที่อัยการพิจารณาคดีแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานและพฤติการทั้งหลายในสำนวนการสอบสวนมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางแต๋นนั้น ได้ร่วมกระทำผิดโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยเมื่อวานนี้คือวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต๋นก็ได้พูดความในใจของตัวเองหลังที่ทราบเรื่องว่าต้องมีการเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา ผ่านช่อง YouTube มนโอมระบุว่า อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้าไม่ได้ทำสักอย่างฟ้ามีตาเทวดามีหูท่านจะดูว่าใครทำดีใครทำไม่ดี นอกจากนี้แต๋นยังมีการระบุด้วยว่า รู้ไหมทำไมป้าถึงเข้มแข็ง วันนี้ต้องยิ่งเข้มแข็งมากๆเพราะชื่อคนที่แจ้งข้อหาป้า แต่ป้าไม่พูดว่าเป็นใคร แต่ทุกคนคงรู้ ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะรู้ไหม ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะร้อนรุ่มไหมที่กระทำอะไรกับป้ากับลุงกับครอบครัว กรรมมีจริงทุกคนอาจจะบอกว่ากรรมกำลังทำงานกับลุงกับป้าแต่กรรมที่ทำกับคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดมันยิ่งหนักกว่า ส่วนวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการตรวจสอบข้อมูลจากวัดต่างๆในพื้นที่หมู่บ้านกกอกแล้ว แต่ละวัดยืนยันว่านายชัยพลและแต๋นไม่ได้เดินทางมายังวัดแต่อย่างใด ขณะเดียวกันในเวลา สิบนาฬิกาแต๋นก็ได้มีการพูดคุยทักทายแฟนคลับขณะที่นั่งอยู่บนรถ ซึ่งนายชัยพลเป็นผู้ขับรถผ่านช่อง YouTube ลุงพลป้าแต๋น แฟมิลี่บอกว่า วันนี้ไปธุระจะพาแอดมินชามาดิพีทที่นายชัยพลเป็นพรีเซนเตอร์ไปฝึกการขายในจังหวัดมุกดาหาร โดยในบางช่วงบางตอนของคลิปดังกล่าวแต๋นยังได้พูดถึงเกี่ยวกับการถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า ถึงแม้จะเจอปัญหาต่างๆมากมายแต่เราก็จะแยกออกว่า อาชีพการทำมาหากินเราก็จะทำไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องที่มันเป็นคดีความหรือเป็นเรื่องราวกันอยู่ตรงนั้นเราก็จะดำเนินการต่อไปเป็นไปตามขั้นตอน ในแต่ละวันก็มีเรื่องเข้ามาทุกวันแต่เราก็พร้อมจะสู้กับทุกวัน ตราบใดที่เรายังมีกำลังใจและแสดงพลังมีลมหายใจ มีทุกอย่างมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะไปต่อกันยังไงกับชีวิตของเรา คนเรา ถ้าหากจะเดินต่อความย่อท้อความท้อถอยมันจะไม่มี ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรต่างๆ ซึ่งป้าก็คิดว่าสักวันหนึ่ง ฝนที่ตกก็ยังมีหยุดพระอาทิตย์มีขึ้นก็มีลง แต่ไม่รู้ว่าจะมีขึ้นมีลงในช่วงไหน ป้าก็คิดเหมือนกันกับทุกคนว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีวันที่ฟ้าโปร่งใส เป็นของเรา บ้างสักวันหนึ่งถึงแม้วันนี้มันจะเป็นวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอะไรก็ตาม ป้าคิดว่าสักวันหนึ่งมันก็จะผ่านไปได้ มันจะผ่านไปได้แบบไหนก็แล้วแต่ ก็เรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า แต่วันนี้เราก็ทำมาหากินกันต่อไป เพื่อครอบครัว และสิ่งที่เราคิดว่ามันจะดีสำหรับคนอื่นด้วย ซึ่งขณะที่แตนได้มีการกำลังพูดความในใจ นายชัยพลก็ได้ยกมือขึ้นมาว่า โดยได้พูดว่าสาธุ โดยในคลิปดังกล่าวทนายตั้มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าสู้ไปพร้อมกันครับ ส่วนต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกา ทนายตั้มได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านช่องหลังบ้านทนายตั้มโดยเฉลยว่าเมื่อวานนี้คือวันที่สองกันยายนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางนำหมายเรียกไปให้กับนางแตน แต่เนื่องจากทนายตั้มได้ติดงานจึงได้มอบหมายให้กับทนายรัชพลสิริสาคร พาแตนเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่สถานีภูธรกกตูม ส่วนตาชาญพ่อของแตน ได้มีการบอกว่า ขณะที่ตาชาญกำลังเดินทางไปเฝ้าบ้านให้กับแตนและพลที่ได้ออกไปทำธุระข้างนอก ตาชาญบอกว่าในวันที่สี่กันยายนตนจะเดินทางไปให้กำลังใจกับลูกสาว ที่สถานีภูธรกกตูม ตนไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกกังวลอะไร แต่ลึกๆก็เป็นห่วงในความรู้สึกของลูกสาวแต่การถูกเรียกไปในการแจ้งข้อกล่าวหา ก็เหมือนกับการไปให้ปากคำไปให้คำตอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจริงหรือไม่ ในเวลาที่เจ้าหน้าที่สงสัยหรือมีการสอบถามข้อมูล ทั้งนี้เท่าที่ตนได้พูดคุยกับพลและแตนอีกฝ่ายไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร ส่วนในวันนี้นั้นตนทราบมาว่าพลและแตนอาจจะเดินทางไปที่วัดนั้น ขอยืนยันว่าเป็นการเดินทางไปทำบุญตามปกติ ไม่ใช่การทำบุญเสริมดวงหรือสะเดาะเคราะห์แต่อย่างใด ซึ่งตนไม่ทราบว่าจะเดินทางกลับมาเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตนไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่บอกได้ว่าไม่ดีเพราะจะยิ่งทำให้ครอบครัวมีรอยร้าวมากยิ่งขึ้นเนื่องจากขณะนี้ครอบครัวก็มีรอยร้าวที่เชื่อมไม่ได้อยู่แล้วแต่ตนเชื่อว่าเมื่อทุกสิ่งผ่านพ้นไป เวลาคงจะสามารถเชื่อมรอยร้าวนี้ได้เพราะตนรักในสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นั้น มีข้อมูลที่มีการรายงานว่าแตนและพล มีการเดินทางไปยังวัดด่านพระอินทร์แต่ไม่ทราบในรายละเอียดว่าทั้งสองคนได้ทำพิธีอะไรบ้าง ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีการบันทึกภาพสิ่งปลูกสร้างและร้านค้าบริเวณหน้าบ้านของนายชัยพล โดยพบว่าร้านค้าส่วนใหญ่ถูกปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่มีลูกค้า บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงา ส่วนบ้านของพลและแตนก็ได้ล้อมรั้วไว้อย่างแน่นหนา พ่อแบมชาวบ้านกกอก ได้มีการพูดคุยเรื่องประเด็นการแจ้งข้อกล่าวหา ที่แตนได้รับทราบในข้อกล่าวหานั้น พ่อแบมเป็นหนึ่งในพยานสำคัญของคดีน้องชมพู่โดยเคยให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเจอกับนายชัยพลอยู่ที่สวนยางใกล้บ้านของตัวเองในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในวันนี้นั้นพ่อแบมก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม พ่อแบมยังมีการกล่าวด้วยว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาตนพบเห็นแตนกับครอบครัว บริเวณหน้าบ้านของตนเองซึ่งตนได้ยินอีกฝ่ายพูดคุยกันว่าน้องชมพู่หายตัวไป แต่ขณะนั้นตนคิดว่าน้องชมพู่แค่หนีออกไปเล่นอยู่นอกบ้าน ส่วนในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตนได้พูดคุยกับแตนบริเวณไกลๆกับหน้าบ้านของเขา ได้พูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ตนและแต๋นได้ยินเสียงคล้ายคนคุ้ยของเก่า คุ้ยขยะ ริมถนน ซึ่งแต๋นบอกกับตนว่า ค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วนในวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ตนไม่พบเห็น และไม่ได้พูดคุยกับแต๋น จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับแต๋นว่ายุ่งเกี่ยวกับศพของน้องชมพู่ ตนคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผลและหลักฐาน รวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้ว ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต๋นก็เอ็นดูและรักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมาก และไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริงเท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้